โอเค หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้อยู่ในห้องผมเช่นเคย GameVII หลังจากคลิปที่แล้ว เราได้สุ่มตัวละครโชว์ แล้วเราก็ จบคลิปไปนะครับ ที่ได้เซนอิสึนะครับ แล้วก็ตัวอื่นมาตอนนี้ผมได้มาปั้นนิดนึงละ จริงๆมันยังอยู่ในวันเดียวกันนี่แหละ ยังไม่ข้ามวันหรอก แต่ว่า ผมก็จะมา รีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนละกัน แล้วก็น้องนี้น้อง มาโกโมะขึ้น 6 ดาวเรียบร้อยนะ เจ้าตัวเซนอิสึเนี่ยก็ตอนนี้ของผมเลเวลเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมี skill ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูที่ skill แรกนะครับ Thunderscape and Flash นะครับ skill นี้นะครับเลเวล1นะครับจะเป็นAttack ศัตรูทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สร้าง damage 88% ของ damage ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาส 40% เนี่ยที่จะติดสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับผม มากสุด 2 turn นะครับผม ก็ถ้าอัพ 6 ดาวก็จะกลายเป็นเลเวล2นะครับ ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Passive Skill นะครับ Thunder Beasting นะครับผมก็บวก Attack 20% HP 10% แล้วก็ Speed บวก 10 นะครับผม ถ้าเป็น 8 ดาวก็จะเพิ่มขึ้นไปตามนี้เลยนะครับผม ส่วน skill ต่อมาจะเป็น Lightning Burst นะครับ อันนี้จะเป็น ulti เนาะ มันจะอะไรอะ release at turn 2 คือมันจะปล่อย turn 2 นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ย 4 turn นะครับ skill นี้ level 1เนี่ยจะเป็น attack all target เหมือนกันนะครับ สร้าง damage 104% ของ damage ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาส 30% นะครับ ที่จะ stun target นะครับผม ที่ติดสถานะ static อยู่นะครับผม สถานะ static คืออะไรอ่ะ ก็คือไอ้ที่ skill เนี้ย ที่ skill แรกมัน ทำได้เนี่ยก็คือ 40% คือสถานะ static นะครับผมติดสายฟ้าช็อตเนาะ หลังจากนั้นก็จะ ติด stun ด้วย skill นี้ได้นะครับ โดยโอกาสแค่ 30% นะ ถ้าเลเวลเยอะขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นตาม step นะครับ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ย passive สุดท้ายผมยังไม่ได้ปลดนะ เพราะมันต้องปลดตอน 9 ดาวเนาะ ก็โอเคก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับเซนอิสึนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเซนอิสึเนี่ยมันเป็นยังไงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมหา อันนั้นเล่นก่อนนะ แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังอันนี้อยู่ เดี๋ยวดูจากตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เซนอิสึของผมนะครับ ตัวนี้เป็นเซนอิสึร่าง sleep แต่ตอนนี้ติด stun อยู่ เดี๋ยวขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อย ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นทีมทั้งหมดของผม ตอนนี้ผมเอาตรงๆ ตอนนี้ผมยังจัดมั่วๆอยู่ ผมยัง ความรู้ไม่ค่อยแน่นนะ เดี๋ยวผมขอศึกษาไปก่อน แล้วก็ ค่อยมาแนะนำเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางสำหรับตัวผมเองเนาะ สำหรับการเล่น เมื่อกี้จะเป็นการตีธรรมดาของเซนอิสึนะครับ คือจะตี เป็น damage หมู่เลยนะครับผม คือทุกตัวของฝ่ายตรงข้ามต้องโดน damage นะครับผม โอ้โห bot ตีแรงจัดเลยอะอุซุยโคตรเท่อยากได้อุซุยอยู่นะ นี่ครับ ทำให้ตาย ถ้าเป็น ROV ก็ Dimension Slash นะครับก็ แรงแล้วก็เท่มากครับ อันนี้เรนโกคุครับอันมาตาย ulti โคตรเท่อะภาพโคตรสวยเพื่อนๆเล่นกันเถอะเล่นกันเยอะๆนะครับเกมนี้ ผมมองว่าภาพสวยมากผมไม่รู้ว่ามันเกมลิขสิทธิ์หรือเปล่าอาจจะไม่ลิขสิทธิ์นะแต่ว่ามันทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ ก็ ลองมาเล่นกันดูผมไม่รู้มันจะอยู่ได้นานไหมแต่ถ้ามันอยู่ได้นานก็เราก็เล่นกันไปยาวๆเนาะ กับอีกเกมหนึ่งที่ผมกำลังรอเล่นเลยก็คือ Black Clover ผมก็จะเล่นควบคู่กันไปนะครับเกมนั้นภาพสวยมากแล้วแบบ มันจะดีนะ อ่ะ นี่ก็เป็นคร่าวๆของเซนสึเดี๋ยวดูอีกรอบแล้วกัน เซนสึเปิดเนี่ยครับตีธรรมดาแล้วก็จะมีสถานะติดสายฟ้าเห็นไหมครับ มันจะมีสายฟ้าติดบางตัวนะครับมันจะสุ่มเนาะก็โอกาส 40% นะครับที่จะติด static มันจะมีสายฟ้ารอบๆอย่างเงี้ยคือมันติดสถานะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราคอยดู turn ที่2ตอนนี้ turn 1นะครับเดี๋ยวคอยดู turn ที่2เซนิสึจะได้ ulti นะครับตามที่มันเขียนไว้นะครับผม นี่ครับ ulti ปึ๊บอ่ะตัวนี้ติด stun เรียบร้อยเห็นไหมครับมีโอกาส 30% ที่จะติด stun ถ้าติดสถานะนั้นอยู่นะครับผม static อยู่ ก็ติด stun ไปเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เสียดายนะครับมันยัง มันต้องเปิดบัตรรายเดือนนะครับถึงจะกด skip ได้เนาะก็ถ้าไม่มีบัตรรายเดือนเราก็กด skip การต่อสู้ไม่ได้นะครับโอเค เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับเซนิสึ คราวนี้พลังผม 70,000 เองนะครับผมต้องการที่จะ summon ตัวมาปั้นต่อเนาะ ผมก็เลยจะมาเปิดกาชา อันนี้ผมมีอีก65ใบนะครับ มี advance 65ใบ ตัวที่ผมต้องการก็คือเซนอิสึอีกรอบหนึ่งตอนนี้ advance rate 4 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผมต้องการเซนอิสึตอนหลับอีกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็เคียวจูโร่ตัวนี้ มิซึริตัวนี้ก็ต้องการซ้ำนะครับต้องการซ้ำเหมือนกันแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ นี่แหละที่ผมต้องการก็จะมีตัวนี้ตัวนี้อุซุยผมก็อยากได้นะโอ้อยากได้หมดเลยอันตัวไหนก็ได้อะเอเดดาตัวไหนก็ได้มา กดไปเลย จะเรียกว่าทีเผลอก็ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เผลออะ ตึ๊บปับ ปับ ปับอุ้ย มันไม่ใช่5ดาว มันเป็น S เอ้ยมันเป็น5ดาวแต่มันไม่ใช่ SR ซาบิโตะมาร์ค ชอบปับทีที่2กดแบบรวดเร็วทันใจไม่เกรงใจใคร อิโนสเกะหมูป่าเหรอ เอาเป็นวัตถุดิบได้ กดที่เพิ่มป่ะ อันนี้อัญเชิญครบ100ตัวแล้วนะไอดีผมอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ลงดันไว้นะ ตอนนี้เกลือจัดเลยอ่ะ อิโนสุเกะมา เฮ้ย SR SSR มันมาหน่อยเหรอ อุ้ย เนซึโกะจัง โห แต่มันมาอย่างนี้ผมปั้นไม่ไหวอ่ะ โอเคแหละ แต่มันก็ได้ SSR นะ แต่ว่า ผมจะปั้นยังไงไหววะ มันแบบมันมาแบบคนละตัวกันแล้วแบบ ในการปั้นมันต้องใช้ตัวซ้ำกันนะเพื่อนๆ แต่ก็ดีแหละที่มันยังออกอะเนาะ โอเค โอเค เปลี่ยนบรรยากาศแป๊บนึง เอาไล่ดวง ไล่ดวงก่อน ไล่ดวง โอเค ไล่ดวง ไล่ดวง โอเค หมดละ โอเค อยากเปิดเหมือนกันนะ แต่มันต้อง VIP 3 อ่ะ ไป อุ๊ย ซาบิโตะ ซาบิโตะมาร์คอีกแล้วนะฮะ เพื่อน ขอ SSR หน่อยไม่ได้หรอ โอ้โห เกลือจัดแล้ว มาทีสุดท้าย อิโนสึเกะ มันมาไม่ซ้ำกันจริงๆแต่เพื่อนนะ โอ้โห แต่ก็ดี SSR อุ้ย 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 สองตัวในโลเดียว ซาบิโตะเวอร์ชันไม่ใส่หน้ากาก แจ่มเลยเพื่อนๆ แต่ว่าแบบ มันมาไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ เดี๋ยวลองสัก5ใบแล้วกัน กดนี้ก่อน ลอง5ใบนะ อุ้ย SR R โลๆเลย อุ้ย SR 5ดาว1ตัวฮะ ตกใจหมด โอเค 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 เรามาดูผลประกอบการที่เราได้กันมาดีกว่า สิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้จะมีน้องเนซึโกะจัง SSR มีซาบิโตะถอดหน้ากาก โอเค นี่ข้ามไป ก็มีอิโนสึเกะถอดหน้ากาก ตัวอื่นๆก็จะเป็นตัว SR 5 ดาวนะครับ ผลประกอบการก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ในคลิปวิดีโอถัดไปเดี๋ยวผมจะ กลับไปทำทีมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวทีม มารีวิว PVP ต่างๆ กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ